ดิฉัน นางสาวอติรากร ไชยมี ครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านจันไทย ดิฉันเกิดเมื่อ 27 กันยายน พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันอายุ 37 ปี จบปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด จากมหาวิทยาลัยเกริก เคยรับตำแหน่งครูอัตราจ้างที่โรงเรียนบ้านดอนตะลีเป็นเวลา 4 ปี ก่อนบรรจุเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนบ้านจันไทย เมื่อ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 5W1H โมเดลทางการศึกษากับความเป็นตัวตนของดิฉัน Who ผู้ที่ทำหน้าที่สอนและให้ความรู้ What มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข Where ปฏิบัติทุกที่ When ปฏิบัติทุกเมื่อ How to ให้นักเรียนสำคัญที่สุด Why จะเป็นครูเพื่อนักเรียนโดยแท้จริง เพื่อให้สมกับการเป็นข้าราชการหรือข้าของแผ่นดิน ดิฉันจึงประพฤติตนภายข้อปฏิบัติ 4 ประการได้แก่ 1. ความซื่อสัตย์ คือการประพฤติดี ประพฤติตรงต่อหน้าที่ ต่อวิชาชีพ ต่อตนเอง และไม่คิดเอาเปรียบผู้อื่น 2. เสียสละแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น อาจต้องเสียสละทรัพย์ แรงงาน และเวลา แต่เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม 3. ความอดทน มิใช่แค่ทางกาย ทางวาจา แต่อดทนทางใจเป็นสำคัญ เมื่อใจมีความอดทนที่จะไม่ประพฤติชั่ว ไม่พ่ายแพ้ต่ออำนาจกิเลสตัณหาแล้ว กายและวาจาย่อมเห็นถึงงามไปด้วย 4. มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงาม แม้ทุกคนอาจต่างความคิดต่างวิธี แต่ถ้าเรามีพื้นฐานอยู่บนค่านิยมที่นึกถึงส่วนรวมเป็นหลัก สังคมจะก้าวหน้าไปอย่างยั่งยืน คนก็สำราญ งานก็สำเร็จ การปฏิบัติงานของดิฉันคือ การทำงานด้วยความขยัน ความรัก ความอุทิศตน และทำด้วยความคิดสร้างสรรค์ งานหลักคืองานสอนในรายวิชา สังคมศึกษา และประวัติศาสตร์ สาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยใช้วิธีการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง หรือผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้เกิดทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนรู้แบบไทยแลนด์ 4.0 หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 งานฝ่ายบุคคล งานอนามัยโรงเรียน งานสภานักเรียน และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย
ทุกอย่างเช่น เปลือกผัก
ความผูกพันของดิฉันกับนักเรียนในที่ปรึกษาทำให้การทำงานต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น และบรรลุวัตถุประสงค์ตามต้องการ ด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และความเข้าใจ จึงก่อเกิดเป็นความศรัทธา สุดท้ายนี้ดิฉันเชื่อว่า แม้ทุกคนอาจต่างความคิดต่างวิธี แต่ถ้าเรามีพื้นฐานอยู่บนค่านิยมที่นึกถึงส่วนรวมเป็นหลัก โรงเรียนของเราก็จะก้าวหน้าไปอย่างยั่งยืน